แต่ถ้าถูกผูกแน่นจนเกินไปก็จะทำให้แกะได้ยากจนทำให้เราต้องเหนื่อยและเสียเวลากับมันมากๆ
จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย
แค่นี้แหละครับ
เอ้ยทนไม่ไหวแล้วหมดความอดทนเฮ้ย เฮ้ย
ถ้ายังแกะไม่ออกมันจะทำให้เราอารมณ์เสียทุกครั้งไป แต่จากนี้ไม่ต้องกังวลต่อไปแล้วครับเพราะท่านผู้ชมทั้งหลายส่งข้อมูลต่างๆมาให้แล้วว่าแต่มันจะใช้ได้ผลไหมเราไปลองดูกันเลยครับ
เบรคฟาสต์ของเรา
ก่อนอื่นบิดหูหิ้วของถุงพลาสติกข้างหนึ่งให้แน่นก่อนครับ เมื่อแข็งเป็นแท่งแล้วก็สอดไปทางตรงข้าม
สอดเข้าไปนะครับ
แค่นี้ปมที่แน่นหนาก็จะคลายออกแล้วทำให้แกะได้ง่ายขึ้นครับ
เรียบร้อย
วิธีนี้ง่ายมากๆแถมใช้เวลาไม่นานจำไว้ให้ดีนะครับจากนี้ไปจะได้ไม่โมโหเอากับถุงอีก
ครับ